คลิปนี้ต่อนะครับหน่วยปฐมพยาบาลนะครับ อยู่ เลี้ยวซ้ายไปเลยนะครับ อยู่ทางโน้น เดี๋ยวเราจะตรงไปต่อ ถ้าผมจำไม่ผิดงานปีที่แล้ว นะครับ ซ้ายมือเนี่ย มันจะเป็นสวนสนุก ของปีที่แล้ว แต่ปีนี้ใช่หรือเปล่าไม่รู้ แต่น่าจะไม่เพี้ยนนะครับ น่าจะเหมือนกัน เดี๋ยวปีนี้เราไปดูหน่อย อ่ะ ขยะสำคัญมากครับ มาแยกขยะด้วยนะ ใครจะอยู่ มีถังขยะตรงนี้ครับ ใกล้ๆบูธงานกาชาดนะครับ
เขาขยะเขาแยกด้วยนะ
ใกล้กระทรวงต่างประเทศใกล้ที่บริจาคโลหิตของสภากาชาดนะครับ ตรงข้าม บูธกระทรวงการต่างประเทศจะเป็นร้านอาหารสภากาชาดนะ เดี๋ยวเราจะหลบคนนะครับ
ซื้อใบเดียวออกพัดลมเลยนะครับโอ้โหโชคดีจริงๆนะครับขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากครับ
เป็นที่นั่งทานนะครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยนะครับ
นี่ครับ
เรามีปลามาเติมอีกแล้วครับปลามาเติม เรามีปลามาเติมอีกแล้วครับ
เดี๋ยวผมจะนั่งรอก่อน
คืนนี้ครับทีวีต้องออกครับ
กระทรวงเกษตรและ
เชิญเลยครับเชิญเลย
ตอนนี้อยู่หน้าบูธกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ คนเยอะมากนะครับ
ใบละ20
ข้างในมีเกมตกปลาด้วยนะครับ ข้างหน้าบูธมี ของกระทรวงเกษตรมีนม นะครับ เป็นนมปั่น แล้วก็กาแฟครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับตกปลาหันษานะครับ
60 บาทจ้ะ
ระวังทรัพย์สินสิ่งมีค่าของตัวเองด้วยนะครับ ระวังบุตรหลานของท่านด้วยนะครับ ดูแลบุตรหลานของท่านด้วยนะครับ
ก่อนได้นะคะลูกค้าจากนมปั่นนมเย็นนะคะ
ครับผมมาร่วมสนุกกับเรานะครับวันนี้วันแรกนะครับวันแรกเลยทีเดียวจัดหนักจัดเต็มให้พวกเราครับผมที่เดินมาทางนี้เลยครับผมมาแลกคูปองก่อนครับเพียงใบละ20
ไส้อั่วครับ
บาทเท่านั้น
พอเลยจาก
ตอนนี้แถวที่ลุ้นคูปองไม่ยาวแล้วนะคะ
บูธกระทรวงเกษตรสหกรณ์แล้วก็เรา
สามารถมา
จะอยู่บูธกรมการปกครองนะครับ
คูปองนะคะแล้วก็เชิญเข้าคิวได้เลยนะคะไม่นานรอไม่นานนะคะ
ฝั่งนี้เป็นศูนย์อาหารของสีไทยเดิม
ท่านก็ได้รางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้านไปแล้วนะคะ
จักรยานออกอีกแล้วนะครับตอนนี้
เอาแล้วเอาแล้วครับเอาแล้วจักรยานออกอีกคันหนึ่งแล้ว เอาเลยครับสองมือลูกเอาสองเท้าเข้ามาแล้ว
ห้องน้ำครับห้องน้ำ
ได้นะครับ
ใครหาห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ ห้องน้ำ อยู่ตรงข้าม กรมการปกครองนะครับ ห้องน้ำเราจะอยู่ตรงข้ามกรมการปกครองนะครับใครมาหาห้องน้ำหรือกรมโยธาธิการผังเมืองนะครับ กรมโยธาธิการผังเมือง ห้องน้ำอยู่ตรงเลี้ยวขวามาเลยครับ
แรกแบงโกวะกรมแรงงาน
กระทรวงแรงงานมีกรมบิงโกนะครับ กระทรวงแรงงาน อยู่ฝั่งขวานะ ถ้าเรามาจากประตู 3จะอยู่ฝั่งขวานะครับ อันนี้ คือบิงโกใหญ่
ก็อยากได้นะ
โอเคคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับ 4 นาทีแล้ว